ใครคะนี่
อันนี้ ปัด อันนี้ พี่ลิน
หนูอ้นกับหนูออมเอาของเล่นมาแบ่งปันกันลูกเห็นไหมเขามีของเล่นเขาแบ่งปันกันได้นะคะ
ได้เป็นน้องตัวน้อย
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะวันนี้อ่านจบแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
น้องมองได้เป็นน้องตัวน้อย
ใช่ปันปันบ๊ายบายเพื่อนก่อนสิคะค่ะลูก ต้องให้ไหมคะ
ให้
ให้ให้เพื่อนๆจะได้นะ
เอ็มมาไป
ค่ะนั่งดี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  อันนี้อะไรคะนี่มีใครบ้างนี่ ขนมอะไรนี่
I C K L W V Q O S T U V W X Y N.
ใช่เพราะคุณตาคุณยายจะมาหาคุณตาคุณยายใจดีมาก
อันนี้ยาปิวอันนี้
มีขนมมาเล่นด้วย
จะจั่ว
โอเคโอเคมีทุกแล้วใครคะ
แม่
โอ้แม่แล้วในนี้มีอะไรคะในนี้มีอะไรคะ
มีตุ๊กตา
โอ้เขาบอกว่าเรารู้จักแบ่งปันอ่านอีกเล่มหนึ่งนะคะ นะมีของเยอะแยะเลยคุณแม่กับพี่ลีน วันนี้เป็นวันที่หนูอ้นกับหนูออมดีใจมาก
อันนี้ มันปันอันนี้ชิลิน อันนี้ยาปิวอันนี้จะจั่ว
ใช่ โอ้คุณยายเอาคุกกี้มาฝากแล้วนะเนี่ยเอาคุกกี้ให้ใครกินบ้างดูสิแบ่งใครกินบ้าง
อันนี้ปันอันนี้แม่อันนี้ชิลิน
อ๋อเอาของเล่นมาแบ่งปันคนอื่นด้วยเพราะมันเยอะเกินไปใช่ไหมคะเราต้องรู้จักให้ใช่ไหม
อันนี้แม่อันนี้ชิลิน
อ๋อ เอาของเล่นมาแบ่งปันคนอื่นด้วยเพราะมันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราต้องรู้จักให้ใช่ไหมเอามารู้จักแบ่งปันโอเค
เราไม่เชื่อไปตรงนี้
นี่ดูสิมีใครบ้างแบ่งปันเนี่ยนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
อยากนั่ง
นั่งดีๆค่ะเรามาแบ่งปันกันนะคะหนูอ้นกับหนูออมเอาของเล่นมาแบ่งปันกันลูกเห็นไหมเขามีของเล่นเขาแบ่งปันกันนี่บ๊ายบาย FC นี่ก่อนบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบายค่ะ
อยากอ่านอีก
จะกินด้วยนะคะ อ้าวแล้วแบ่งของเล่นด้วยคุณแม่ก็เก็บเสื้อผ้าเก่าๆมาแบ่งปันกันไปแบ่งใครดีนะ สวัสดีค่ะปันปันมีหลายใบ แบ่งเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะแบ่งใครเอ่ยเอาแบ่งใครดูซิแบ่งใคร
เป็นแม่เลย
เอาแบ่งแม่ด้วยแล้วแบ่งใครอีกคะ
เป็นคุก
เล่นไหมคะ แบ่งไหมต้องแบ่งใช่ไหมลูกเราจะได้มีเพื่อนเยอะๆเนาะนี่แบ่งหนูอ้นกับหนูออม แบ่งของเล่นกันด้วยเอามารู้จักแบ่งปันโอเค
เราไม่เชื่อไปตรงนี้
นี่ดูสิมีใครบ้างแบ่งปันเนี่ยนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
อยากนั่ง
นั่งดีๆค่ะเรามาแบ่งปันกันนะคะได้นะคะ
ได้เป็นน้องตัวน้อย
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะวันนี้อ่านจบแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
น้องมองได้เป็นน้องตัวน้อย
ใช่ปันปันบ๊ายบายเพื่อนก่อนสิคะ
ขนม
คุกกี้
คุกกี้
เรามารู้จักแบ่งปันเราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูกมีใครบ้างเอ่ยใครนะ ใครคะนี่
อันนี้ ปัด อันนี้พี่ลิน
ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะค่ะโอ้ยคุณตามาแล้วเอาอะไรมาฝาก
อันนี้ ปัน อันนี้
อ่ะนั่งดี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  อันนี้อะไรคะนี่มีใครบ้างนี่ ขนมอะไรนี่ อ่ะนั่งดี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  อันนี้อะไรคะนี่มีใครบ้างนี่ ขนมอะไรนี่แล้วใครคะ
แม่
โอ้แม่แล้วในนี้มีอะไรคะในนี้มีอะไรคะ
มีตุ๊กตา
โอ้เขาบอกว่าเรารู้จักแบ่งปัน
ขนม
คุกกี้
คุกกี้
เรามารู้จักแบ่งปันเราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูกมีใครบ้างเอ่ยใครนะ ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะค่ะโอ้ยคุณตามาแล้วเอาอะไรมาฝาก
อันนี้ ปัน อันนี้พี่บี นี่พี่ลิน
เอาคุกกี้มาแบ่งใครคะ
พี่บีเป็นปันไปเลยพี่ลิน
เอาแบ่งพี่ลีนเอาคุกกี้มาแบ่งพี่
พี่ลิน
อันนี้คุณยายนี่คุณตาคุณยายเอาคุกกี้มาฝาก
พี่บี นี่พี่ลิน
เอาคุกกี้มาแบ่งใครคะ
พี่บีเป็นปันไปเลยพี่ลิน
เอาแบ่งพี่ลีนเอาคุกกี้มาแบ่งพี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องปันปันจะอ่านเล่มนี้นะคะช่วงรอคุณครูมารับนะคะช่วงรอคุณครูมารับค่ะค่ะ
พี่ลิน
อันนี้คุณยายนี่คุณตาคุณยายเอาคุกกี้มาฝากใช่เพราะคุณตาคุณยายจะมาหาคุณตาคุณยายใจดีมาก
อันนี้ยาปิวอันนี้
มีขนมมาเล่นด้วย
จะจัว
โอเคโอเคมีทุกได้นะคะ
ได้เป็นน้องตัวน้อย
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะวันนี้อ่านจบแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
น้อง ได้เป็นน้องตัวน้อย
ใช่ปันปันบ๊ายบายเพื่อนก่อนสิคะ
พี่ลิน
อันนี้คุณยายนี่คุณตาคุณยายเอาคุกกี้มาฝากค่ะสวัสดีค่ะปันปันกำลังอ่านหนังสือค่ะ ไหน ไปโรงเรียนค่ะนี่หนูอ้นกับหนูออมเอาของเล่นมาแบ่งปันกันลูกเห็นไหมเขามีของเล่นเขาแบ่งปันกันของเล่นเหมือนปันปันใช่ไหมคะโอ้แล้วก็
อันนี้ให้หมุนอันนี้ หมวก
โอ้เอาหมวกมาให้ด้วยเพราะหมวกหนูอ้นกับหนูออมเอาของเล่นมาแบ่งปันกันลูกเห็นไหมเขามีของเล่นเขาแบ่งปันกัน
เราไม่โนไม่มิดมิดดีไม่ใจของชีวิตดี
โอ้เก่งจังเลยฟังรู้เรื่องไหมคะเล่นไหมคะ แบ่งไหมต้องแบ่งใช่ไหมลูกเราจะได้มีเพื่อนเยอะๆเนาะนี่แบ่งหนูอ้นกับหนูออม แบ่งของเล่นกันด้วย
เราไม่โนไม่มิดวิตีไม่ใจของชีวิตวิตี
โอ้เก่งจังเลยฟังรู้เรื่องไหมคะอ่านอีกเล่มหนึ่งนะคะ
อันนี้ยาปิ๋วอันนี้จะตัว
ใช่ โอ้คุณยายเอาคุกกี้มาฝากแล้วนะเนี่ยเอาคุกกี้ให้ใครกินบ้างดูสิแบ่งใครกินบ้าง
อันนี้ปันอันนี้
นะมีของเยอะแยะเลยคุณแม่กับพี่ลีนอ้าววันนี้เป็นวันที่หนูอ้นกับหนูออมดีใจมาก
อันนี้ปันอันนี้ชิลิน
ปันปันมีหลายใบ แบ่งเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะแบ่งใครเอ่ยเอาแบ่งใครดูซิแบ่งใคร
เป็นแม่เลย
อ๋อแบ่งแม่ด้วยแล้วแบ่งใครอีกคะ
เป็นคุกขนม
คุกกี้
คุกกี้
เรามารู้จักแบ่งปันเราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูกมีใครบ้างเอ่ยใครนะ ใครคะนี่
อันนี้ ปัน อันนี้ พี่ลิน
ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะค่ะโอ้ยคุณตามาแล้วเอาอะไรมาฝาก
อันนี้ ปัน อันนี้
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
โอ้อันนี้ที่อะไรนี่ ที่ชุมชนคุณแม่เอาของเล่น
อันนี้
อ่านอีกเล่มหนึ่งนะคะเอามารู้จักแบ่งปันโอเค
เราไม่เชื่อไปหรอก
นี่เอาดูสิมีใครบ้างแบ่งปันเนี่ยเอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเอานั่งดีๆค่ะเรามาแบ่งปันกันนะคะอันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
โอ้ อันนี้ที่อะไรนี่ ที่ชุมชนคุณแม่เอาของเล่น
อันนี้ปัน เราไม่โนไม่มิดวิตีไม่ใจของชีวิตวิตี
โอ้เก่งจังเลยฟังรู้เรื่องไหมคะอันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
โอ้ อันนี้ที่อะไรนี่ ที่ชุมชนคุณแม่เอาของเล่น
อันนี้
มีของเล่นเหมือนปันปันใช่ไหมคะโอ้แล้วก็
อันนี้ให้หมุนอันนี้ หมวก
โอ้เอาหมวกมาให้ด้วยเพราะหมวกเอามารู้จักแบ่งปันโอเค
เราไม่เชื่อไปหรอก
นี่เอาดูสิมีใครบ้างแบ่งปันเนี่ยเอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ เอานั่งดีๆค่ะเรามาแบ่งปันกันนะคะแล้วใครคะ
แม่
โอ้แม่แล้วในนี้มีอะไรคะในนี้มีอะไรคะ
มีตุ๊กตา
โอ้เขาบอกว่าเรารู้จักแบ่งปันทุกคนในครอบครัวเลยนะคะค่ะโอ้ยคุณตามาแล้วเอาอะไรมาฝาก
อันนี้ ปัน อันนี้
อ่ะนั่งดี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  อันนี้อะไรคะนี่มีใครบ้างนี่ ขนมอะไรนี่
K C K M L V Q O S T U V W X Y N
ดินด้วยนะคะ อ้าวแล้วแบ่งของเล่นด้วยคุณแม่ก็เก็บเสื้อผ้าเก่าๆมาแบ่งปันกันไปแบ่งใครดีนะสวัสดีค่ะนี่บ๊ายบาย FC นี่ก่อนบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบายค่ะ
จากอันอีก ขนม
คุกกี้
คุกกี้
เรามารู้จักแบ่งปัน เราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูก มีใครบ้างเอ่ย ใครนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องปันปันจะอ่านเล่มนี้นะคะ ช่วงรอคุณครูมารับนะคะ ช่วงรอคุณครูมารับค่ะ ค่ะเรามีของเล่นเหมือนปันปันใช่ไหมคะ โอ้ แล้วก็
อันนี้ที่หมุน อันนี้หมวก
โอ้ เอาหมวกมาให้ด้วย เพราะหมวก
เราไม่โนไม่มิดมิดดีมิดใจของชีวิตวิดี
โอ้ เก่งจังเลย ฟังรู้เรื่องไหมคะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
โอ้ อันนี้ที่อะไรนี่